สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อบ้านจะพาไปเดินงานวัดนะคะ ทุกคนเราจะเดินไปนะคะ ไม่เอารถไปเนาะออกกำลังกายไปในตัวค่ะ ก็เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขากลับเราก็จะวิ่งกลับค่ะทุกคนได้ออกกำลังกายไปในตัวเนาะ ทางเดินก็จะซับซ้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ้ารถมาเราต้องคอยหลบค่ะ เดินข้ามสะพานนะคะทุกคน รีบเดินเดี๋ยวรถมา อันนี้เป็นสะพานปูนนะคะ คนละวัดกับ ใกล้บ้านเราเนาะ แต่ก็อยู่ละแวกเดียวกันค่ะ รถมาเราหลบก่อน ใช้เวลาเดินไม่ถึง10 นาทีค่ะทุกคนประมาณ5 นาทีก็ถึงนะคะ เดินไวมาก เข้าเขตวัดแล้วนะคะทุกคน
หลวงพ่อนั้นไม่อยากจะตัดน้ำใจเพราะว่าตัดน้ำใจผมไม่มีดนตรีมากินหมดหลวงพ่อบอกอย่างนั้นแหละนะ
คุณพ่อบ้านชวนไปทางโน้น
ฉะนั้นเราลดอะไรก็ได้อะไรก็ได้ ขอให้การกินเท่านั้นเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะคะ
ใครจะแลกกันแลกกันได้เลยนะเนาะ แลกกันเนาะจะแลกกันแลกได้เลยนะเนาะ แลกกันแลกกันมา
ก็ให้ดูบรรยากาศไปเลยค่ะ ของกิน ตอนนี้ยังสว่างอยู่นะคะทุกคน ก็จะเห็นอะไรชัดหน่อยหน่อยเนาะ
มันตรงนั้นหลังซ้ายมือ บอกกราบเรียนเชิญเนาะใครจะไปห้องน้ำอยู่ด้านหลังวิหารซ้ายมือเนี่ยนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญเนาะพ่อแม่พี่น้องจากเข้ามาเนาะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันมาร่วมด้วยช่วยกันเขาเรียกดีน้อยทำน้อยทำประโยชน์กันการตัวโคตรก่อรังสร้างอาหารรักสะสมทุกอย่างไว้เป็นฐานของนั้น
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ
มาไปมาด้านหลังไม่หายแล้วเนาะเอาเข้ามาเข้ามาลูกเอ้ย เอามาร่วมด้วยช่วยกันเนาะเข้ามาปิดทองปิดทองก็อยากจะขอบคุณอุ้มลูกอุ้มหลานลูกเอ้ยมาจากกำลังจะพาเอาไปขันได้ข้าวไว้กองตอบได้ขันจะขันปิดทองนั่นแหละใส่ตู้ไปใส่ตู้ไปลูกเอ้ยนั่นแหละเอาปิดทองกันปิดทองกัน
ให้ดูบริเวณวัดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นะคะ
มาทำบุญให้กับบ้านเราลูกเอ้ย
ย้อนแสงก็จะมืดนิดนึงนะคะทุกคน
รวมด้วยตาติดไว้ติดไว้
มาด้านริมคลองนะคะทุกคน
เขาเรียกว่าติดกันไว้แล้วมาปิดทองกันปิดทองกันเจ้าค่ะมาปิดทองกันปิดทองเข้ามาด้านนี้ด้านซ้ายมือตามกำลังศรัทธาเขาเรียกว่าเอาศรัทธาให้เป็นกัน
ให้ดูบรรยากาศก่อนค่ะ
เอาศรัทธาให้เป็นที่สองรองศรัทธาแต่อยู่อำเภอ
ขนมครกค่ะ
เนาะเอาพ่อเอ้ยเข้ามาสองปีสองกระเป๋าสองเท้าเท้าเดี๋ยวเนี่ยเข้ามา เราหาเอาปิดทองกันก่อน จะมีรู้รู้แล้วกันรู้รู้ก็มาเจอรู้ก็คือไป รู้ก็คือไปนั่นแหละ
ไส้กรอกไหม
นั่นแหละสาธุตากไว้ตากไว้นะเนาะ
ลูกกินไส้กรอกนะคะทุกคน
ตากไว้ตากไว้ตากพ่อแม่พี่น้องเออ
ไส้กรอกรสเด็ดค่ะ
ทำใจทำ ทำบุญไปหรือยังล่ะ เขาประกาศดังๆว่าเราไม่ทำแล้วใครอะไรจะทำละนะ
ไปต่อค่ะทุกคนข้าวหลามนะคะ
เพราะว่าทำบุญเถอะเนาะเติมบุญเติมกุศลว่าเราจะตายเมื่อไร เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนนะเนาะแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน เรามาทำบุญว่าพบหนึ่งพบใดจากพบ นี่คือพ่อบัวลอยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดโอ้โหหน้าตัก99 เขาจะสร้างละ
ไปไหว้พระกันค่ะ ไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนค่ะ
วัดจะร้างเมื่อเรารีบปิดตัว
ไหว้ด้านล่างแล้วก็ขึ้นไปไหว้ด้านบนนะคะทุกคน
เอามาที่ เอาไปกันเอามาด้วยครอบครัว
นำดอกไม้มาถวายข้างบนนะคะ
เนาะ
หลวงพ่อบัวลอยค่ะ
ชื่ออะไรครอบครัวชื่ออะไรเนี่ยมาถามถามนี่ครับชื่ออะไรชื่ออะไรพี่ใหญ่ ครอบครัวอะไร
สาธุค่ะทุกคน
พี่ครอบนามสกุลอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้พระก่อนนะคะ
สี ไปขอหลวงพ่อใหม่นะเนาะหลวงพ่อไปถามหลวงพ่อว่าถึงคิวฉันหรือยังเนี่ย ไปบอกหลวงพ่อบัวลอยว่าถึงคิวดิฉันหรือยัง เอา ว่าขอมาแล้วเมื่อไรถึงคิวดิฉันสักทีละหลวงพ่อ มาขอ
กลับกันแล้วค่ะทุกคน เดินข้ามสะพานเดิมนะคะ ก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน ไปกลับก็ประมาณกิโลครึ่งค่ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวโน้ได้ไหว้พระทำบุญด้วยค่ะ โอเคนะคะเพื่อน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ